เรื่องที่ได้ฟังต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ผมแต่งเองนะครับ โดยมีแรงบันดาลใจมาจากเพลง Angel With A Shotgun หรือทูตสวรรค์กับปืนลูกซองนะครับผม ทูตสวรรค์นามว่าสองห้าสองแปด ได้พาเด็กหญิงกลับบ้านร้างเพื่อเก็บข้าวของส่วนตัวที่จำเป็นต้องใช้ แล้วพาขึ้นรถไปยังรถโดยสารประจำทางเพื่อออกนอกเมือง โดยที่ไม่ได้บอกอะไรแก่เด็กหญิงคนนั้นเลย ส่วนเด็กหญิงก็ทำตามที่เขาบอก โดยนึกสงสัยอยู่ในใจ แต่ไม่ได้พูดออกไป ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะเธอไว้ใจเขาคนนี้ เพราะเขาคนนี้คือคนที่แบ่งปันสิ่งต่างๆให้เธอ และเป็นคนที่เธอยอมรับ ว่าชายคนนี้คือคนที่เข้าหาเธอด้วยความบริสุทธิ์ใจอย่างแท้จริง ไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทนจากเธอ เอ่อ คุณลุงคะ เราจะไปที่ไหนกันเหรอคะ เด็กสาวถามเขาตอนที่นั่งอยู่บนรถประจำทาง เดินทางท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น ไม่ต้องห่วงนะ เรื่องค่าใช้จ่ายฉันจะดูแลเธอเอง คุณลุงเป็นนักท่องเที่ยวเหรอคะ นักเดินทางใช่ไหมคะ ต้องขอบคุณคุณลุงมากนะคะ ที่เชิญหนูไปด้วย แต่ว่าทำไมคุณลุงถึงได้เชิญหนูล่ะคะ หนูอาจจะเป็นตัวถ่วงของคุณลุงก็ได้นะคะ เด็กหญิงถามอย่างสงสัย ใช่ ฉันเป็นนักเดินทาง เดินทางไปเรื่อยเปื่อย เป็นคนไม่มีหัวนอนปลายเท้า เหมือนเธอนั่นแหละ แต่ว่านะ คนอย่างพวกเราก็มีหัวใจที่เข้าใจตรงกันใช่ไหม ดังนั้นไม่ต้องห่วง ฉันจะพาเธอเดินทางไปโดยที่ไม่ได้คิดหรือหวังสิ่งตอบแทนอะไร แค่อยากให้เธอมาเป็นเพื่อนฉันเฉยๆเท่านั้นเอง เขาตอบด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ฝืนใจยิ้มให้เด็กหญิงคนนั้น แต่ภายในจิตใจของเขารู้สึกถึงความหนักอึ้ง ภาระที่แบกรับนั้นมันสุดเกินจะทานทน จะทำยังไงดีหนอ ต่อไปนี้เขาจะต้องทำยังไง ในเมื่อตัวของเขาประกาศเป็นศัตรูกับสวงสวรรค์เรียบร้อยแล้ว สิ่งหนึ่งที่เขารู้เพียงอย่างเดียว ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะต้องปกป้องเด็กหญิงคนนี้ให้ได้ รถโดยสารประจำทางจอดณเมืองเมืองหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากเมืองแรกนัก เป็นเมืองที่เงียบสงบ ตึกราบ้านช่องน้อย และมีผู้คนอยู่กันบางตา ว้าว ที่นี่อากาศดีจังเลยนะคะคุณลุง เด็กหญิงกล่าว เด็กหญิงมีแววตาเป็นประกาย เธอรู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะครั้งนี้เป็นการท่องเที่ยวครั้งแรกของเธอ ความรู้สึกปลอดโปร่งโล่งใจ และเริ่มที่จะสนุกกับการเดินทางของเธอ มันได้กระตุ้นจิตใจเธอให้แจ่มใสเบิกบาน เมรอน เดินตามฉันมาอย่าให้ห่างละ เดี๋ยวถ้าพลัดหลงกันมันจะไม่ดีนะ เราจะต้องไปหาที่พักก่อน ชายหนุ่มกล่าว ทั้งสองพากันเดินออกไป ตามสถานที่ต่างๆ ค้นหาสอบถามเรื่องที่พัก ทั้งโรงแรม ทั้งบ้านพัก แต่ก็ไม่มีที่ไหนเลยที่จะว่างเพื่อให้พวกเขาสองคนได้พักอาศัย เราคงต้องนอนข้างทางใช่ไหมคะ คุณลุง เด็กหญิงถามเขาอย่างเป็นกังวล ก็ถ้ามันหาไม่ได้จริงๆนะนะ ชายหนุ่มตอบกลับ เอ้ย พ่อหนุ่ม เชิญทางนี้ มองทางนี้จ้ะ มีเสียงเสียงหนึ่งเรียกเขาจากอีกฝั่งของถนน เสียงนั้นเป็นเสียงของหญิงชราคนหนึ่ง หญิงชราร้องตะโกนร้องเรียกเขาพร้อมกวักมือเรียก เมื่อเห็นดังนั้น ทูตสวรรค์หนุ่มที่อยู่ในร่างของมนุษย์ ก็ได้เดินเข้าไปหาหญิงชราคนดังกล่าว เออ มีอะไรเหรอครับ เขายิ้มทักทาย ฉันบังเอิญเห็นว่าพวกเธอกำลังหาที่จะนอนพักอยู่ใช่ไหม เมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆ ใครๆก็รู้จักกันหมด ฉันได้ยินมาว่าพวกเธอมาจากต่างเมืองแล้วยังไม่มีที่พักเลย เอาอย่างงี้ไหมพ่อหนุ่ม ที่บ้านฉันมีโรงนาอยู่ เอาไว้เก็บพวกฟางกับข้าว ฉันให้เธอกับน้องสาวนอนพักที่นั่นก็ได้นะ หญิงชรากล่าวชักชวน โอ้จะดีเหรอครับ แล้วก็มันก็จะเกรงใจคนอื่นในบ้านของคุณยายเอานะครับ ชายหนุ่มกล่าวตอบ ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันอยู่กับสามีแก่ๆ และลูกชายอีกหนึ่งคนแค่นั้นเอง หญิงชรากล่าว พร้อมกับรอยยิ้มที่เชิญชวนอย่างบริสุทธิ์ใจ เออ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ขอบคุณครับ เรายังไม่มีที่ไปจริงๆนั่นแหละ เอาตามนี้แล้วกันนะ เมรอน ประโยคหลัง เขาหันและกล่าวไปที่เด็กหญิง หนูไม่มีปัญหาค่ะคุณลุง ขอบคุณนะคะคุณยาย เด็กหญิงกล่าวตอบ และหันหน้ามาขอบคุณหญิงชรา บ้านของหญิงชราอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณสิบกิโล พวกเขาทั้งสองนั่งเกวียนของหญิงชราเข้าไป ตลอดเส้นทางมีต้นไม้ขึ้นเป็นป่ารก สลับกับพื้นที่ที่เป็นเกษตรกร มีไร่ข้าวบ้าง ข้าวโพดบ้าง สลับกันไป ที่นี่เป็นเมืองเล็กๆ มีกลิ่นไอของความเป็นชนบทชัดเจน และแล้วก็มาถึงบ้านของหญิงชรา มันเป็นบ้านหลังไม่ใหญ่มาก แล้วก็มีโรงนาที่เอาไว้เก็บข้าวและผลผลิตตั้งอยู่ใกล้ๆตัวเรือน นี่ฉันกลับมาแล้ว หญิงชราพูดเมื่อเท้าลงมาจากรถม้าแล้ว และมองเข้าไปในบ้านเพื่อเรียกคนในบ้านให้ออกมา และเมื่อสิ้นเสียงของหญิงชราไม่นานนัก ประตูบ้านก็ถูกเปิดออก ผู้ที่ก้าวออกมาเป็นชายแก่ร่างเล็กคนหนึ่ง ดูแล้วอายุก็น่าจะประมาณเจ็ดสิบกว่าๆ มีผมสั้นและสีขาวอย่างเห็นได้ชัด กลับมาแล้วเหรอ ชายแก่ร้องทัก อ้าว และนั่นเอาใครมาด้วยล่ะ ชายแก่กล่าวเมื่อได้เห็นว่ามีชายหนุ่มและเด็กหญิงหนึ่งคนติดตามขึ้นมาด้วย อ๋อ สองคนนี้จะเป็นแขกของเรา เขาจะอาศัยขอนอนที่โรงนาเราหนึ่งคืนนะ พอดีว่าที่โรงแรมไม่มีที่ไหนว่างให้พวกเขาเลย หญิงชรากล่าว แกนี่มันใจดีกับคนอื่นเขาไปทั่ว นี่ก็คนแปลกหน้า ฉันพนันได้เลย เขายังไม่ทันร้องขอแก แต่แกไปยื่นข้อเสนอให้เขาก่อนใช่ไหม ชายชราต่อว่าชายแก่ อย่างระเหี่ยใจ ก็เห็นคนลำบากเราก็ต้องช่วยเหลือกัน ใจฉันใจจืดใจดำไปได้อย่างไร ถ้าเราพอจะช่วยเขาได้ ฉันก็อยากจะช่วยเขา หญิงชรากล่าว ว่าแต่ชายแก่ เจ้าทอมมี่ลูกเรากลับมาหรือยัง เห็นวันนี้ว่าจะลาจากการประจำการมาพักที่บ้าน หญิงชรากล่าวตอบ เป็นคำถามที่ถามสามีถึงลูกชายที่ไม่ค่อยจะได้กลับบ้าน มันน่าจะกลับมาเร็วๆนี้แหละ น่าจะเป็นคืนนี้ หรือไม่ก็ถึงเช้าพรุ่งนี้ เห็นว่าออกจากค่ายฝึกทหาร ออกมาตั้งแต่เวลาเช้าแล้ว ชายชราตอบ พูดถึงเรื่องลูกชายที่กำลังจะกลับบ้านมา ลูกชายของหญิงชราและชายชราเป็นทหารประจำการของเมือง เออ พวกเราขอพักแค่หนึ่งคืนครับ เพราะเราไม่มีที่นอนจริงๆ ถ้ายังไงคืนนี้ พักแล้วพรุ่งนี้เราจะรีบไปจากที่นี่แต่เช้าเลยครับคุณตา ทูตสวรรค์ในร่างของมนุษย์ชายกล่าว ขอพวกหนูพักหน่อยได้ไหมคะคุณตา เด็กสาวกล่าวช่วยขอร้องอีกหนึ่งเสียง เออ เอาได้สิ ไหนๆ ยายแก่ก็ชวนมาแล้วนี่ ชายชรากล่าวอย่างมีใบหน้ายิ้มแย้ม ทำให้ทั้งสองคนโล่งใจ จากนั้นทั้งสองก็ได้เอาข้าวของส่วนตัวไปเก็บไว้ที่โรงนา และช่วยงานภายในบ้านของชายและหญิงชราคู่นั้น เด็กหญิงช่วยหญิงชราเตรียมอาหารเย็น ชายหนุ่มช่วยชายชราตัดต้นไม้เพื่อเอาไปทำฟืน จากนั้นเขาก็ช่วยชายชราให้อาหารสัตว์ภายในฟาร์ม งานต่างๆของมนุษย์เขาพอที่จะมีความรู้พื้นฐานมาบ้าง จากการเคยแอบมองดูกิจกรรมต่างๆที่มนุษย์ทำ หลังจากที่ตัวเขาช่วยชายแก่ให้อาหารและต้อนสัตว์เข้าคอกจนเรียบร้อย ฟู่ เหนื่อยเหมือนกันนะ ชายชรากล่าวขึ้นพร้อมกับปาดเหงื่อ ดูเธอไม่ค่อยเหนื่อยเลยนะพ่อหนุ่ม ชายชรากล่าว เพราะมองไปที่ใบหน้าของชายหนุ่ม เขาไม่ได้เห็นเม็ดเหงื่อของชายหนุ่มออกเลยแม้แต่หยดเดียว ผมเป็นคนแข็งแรงครับ แล้วก็จริงๆแล้วเป็นคนเหงื่อออกยากนะ ชายหนุ่มตอบพลางยิ้ม ก็จะไปบอกเขาได้อย่างไรล่ะ ก็ในเมื่อตัวเขาเองไม่ใช่มนุษย์ ตัวเขาเองเป็นทูตสวรรค์ที่มีร่างกายอึดกว่ามนุษย์โลก มีเสียงบางอย่างดังลอดออกมาจากป่าทึบ ชายหนุ่มได้ยินเสียงนั้นอย่างถนัด เขายืนนิ่ง พยายามที่จะมองหาทิศทางของเสียง และเพ่งมองมันอยู่อย่างนั้น แล้วเสียงนั้นก็หายไป โดยที่เขาไม่สามารถจับได้เลยว่ามันคือสิ่งใด มีอะไรเหรอพ่อหนุ่ม ชายชราร้องทักเมื่อเห็นอาการของชายหนุ่มแปลกไป เออ ไม่มีอะไรครับคุณตา ผมว่าเราเข้าบ้านกันดีกว่า ชายหนุ่มตอบ แต่ก็ยังไม่คลายความสงสัยกับเสียงที่เขาได้ยินเมื่อสักครู่ ในมื้อเย็นวันนั้น ในเย็นวันนั้นทั้งสองได้กินข้าวร่วมโต๊ะกับสามีภรรยาคู่นั้น เป็นอาหารพื้นบ้านที่ทำได้อย่างง่ายๆ แต่มันก็มีคุณค่าในความทรงจำดีๆ ที่จะปลูกฝังไว้ในสมองของเด็กน้อยชาวมนุษย์คนหนึ่ง ที่เกิดมาโดดเดี่ยวและอ้างว้างโดยตลอด สำหรับเธอแล้วนี่เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นของเธอ เมลอนดูมีความสุขมากในเย็นเย็นนั้น เธอยิ้มและหัวเราะเมื่อได้ยินเรื่องเล่าต่างๆของสองสามีภรรยา สมัยหนุ่มๆคุณตาเคยเป็นทหารด้วยนะหนู ชายชรากล่าวอมยิ้มและมองไปทางเมลอน จริงเหรอคะคุณตา เด็กหญิงกล่าว ฝึกหนักไหมคะ เราได้ไปรบไหนไหม กรุณาเล่าให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะ เด็กหญิงกล่าวตอบใบหน้าอมยิ้มตาเป็นประกาย เธอสนใจที่จะฟังเรื่องราวของชายชราในวัยหนุ่ม ชายชราหัวเราะอยู่ในลำคอใบหน้ายิ้ม ฉันเคยเป็นทหารเรือน่ะ ฉันประจำการอยู่ที่ริมทะเลแห่งหนึ่งในภูมิภาคเนี่ยแหละ แต่ฉันไม่อยากจะพูดถึงตรงนั้นเท่าไหร่ เพราะปัจจุบันนี้สถานที่ตรงนั้น มันถูกรัฐบาลของเรายกเลิกไปแล้ว รัฐบาลยกเลิกค่ายทหารของฉัน แล้วก็นำมันสร้างเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ฉันเลยไม่อยากจะพูดถึงมัน ฉันทำงานอยู่ที่นั่นมาเกือบยี่สิบปี ฉันเคยต่อสู้กับโจรสลัดด้วยนะ ชายชรากล่าว เขาหลีตาลงเล็กน้อย มีแววตาเศร้า พวกเราออกเรือปราบโจรสลัดและลาดตระเวนกันเป็นประจำ บางครั้งระหว่างที่พวกเรานั่งเรือลาดตระเวนกันอยู่ เราก็มักจะปะทะกับพวกโจรสลัดบ้าง แล้วพวกทำผิดกฎหมายบ้าง อย่างพวกเอายาเสพติดเข้ามา หรือพวกการค้ามนุษย์ข้ามแดน เพื่อนๆของฉันในค่ายทหาร ทุกคนทิ้งลูกทิ้งเมียเพื่อมาประจำการ นานๆทีถึงจะได้เจอกับครอบครัวของพวกเขา แล้วดูสิ่งที่รัฐบาลทำสิ ดูพวกเขาทำ ถ้าใครจะสมัครใจเป็นทหารต่อ ก็ให้ย้ายไปประจำการที่อื่น ฉันเลือกที่จะแยกย้ายออกจากที่นั่น แล้วก็เดินทางมาถึงที่นี่ มาเจอกับยายแก่ และเราสองคนก็ได้แต่งงานกันที่นี่ เดิมทีฉันก็เป็นคนโตคนเดียว ไม่มีหัวนอนปลายเท้า ตอนนั้นเห็นว่ามีประกาศรับสมัครทหาร ฉันเลยไปเข้าคัดตัว แล้วปรากฏว่าได้เป็นทหาร มันก็เท่านั้น ชายชรากล่าว พร้อมกับมีรอยยิ้มบนใบหน้า มองดูแววตาไร้เดียงสาของเด็กน้อยคนนี้ ดูเธอสนใจเรื่องราวของเขาเอามากๆ ขอบคุณที่เล่าให้ฟังนะคะ คุณลุงมีประสบการณ์ชีวิตที่สุดยอดมากเลยค่ะ เด็กหญิงกล่าวขอบคุณ น่าเสียดายจริงๆที่รัฐบาลทำอย่างนั้นนะคะ ทั้งๆที่คุณตาและเพื่อนๆสู้กันมาตั้งขนาดนี้แล้วอะ เด็กหญิงกล่าวด้วยใบหน้าที่แสดงความเห็นใจ เมลอน โลกมันก็อย่างนี้แหละนะ มีทั้งคนดี คนไม่ดี และคนเห็นแก่ตัวอยู่ คนที่ไม่ฟังคนอื่นมันก็มี ชายหนุ่มกล่าวแก่เด็กสาวพร้อมกับลูบหัวของเธออย่างอ่อนโยน เอาล่ะทุกคน ฉันว่าเราน่าจะแยกย้ายกันพักผ่อนได้แล้วนะ หญิงชรากล่าวตัดบท ทั้งหมดแยกย้ายกันพักผ่อน ชายหนุ่มและเด็กสาวกลับเข้าไปนอนที่โรงนา แม้ว่าที่หลับที่นอนจะมิได้เลิศหรูอลังการนัก มันไม่ได้สบายเหมือนกับการนอนบนเตียงที่โรงแรม แต่มันก็ให้ความรู้สึกที่อบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก คุณลุงคะ หลับหรือยังคะ เด็กน้อยกล่าวขึ้น ในขณะที่เธอนอนอยู่บนกองฟาง มีอะไรเหรอ เมลอน ชายหนุ่มตอบ ขอบคุณที่ทำให้หนูได้มีมื้ออาหารเย็นดีๆแบบนี้นะคะ คุณตากับคุณยายเป็นคนดีจริงๆเลย เด็กหญิงกล่าวออกมาด้วยความรู้สึกที่แท้จริงจากหัวใจ งั้นก็ดีแล้ว เอาล่ะ นอนได้แล้วล่ะ มันอาจจะแปลกที่สักหน่อย ทำให้เราไม่คุ้นชินกับการนอน แต่พยายามนอนหน่อยเถอะนะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องออกจากที่นี่แต่เช้า ชายหนุ่มกล่าวต่อมา ไม่มีเสียงใดมาเอื้อนเอ่ยอีก ทั้งสองหลับตาลงและปล่อยให้ห้วงนิทราดำเนินการของมัน ผ่านไปเป็นเวลานานสักเพียงใดไม่มีใครทราบ อยู่ดีๆ นิทราอันแสนสงบของพวกเขาก็ถูกหยุดลง ด้วยเสียงของใครคนหนึ่ง พ่อหนุ่มเอ้ย พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มตื่นก่อน ช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหม เสียงที่คุ้นหูแว่วเข้ามาในโสตประสาทของชายหนุ่ม ใช่แล้ว มันคือเสียงของชายชรานั่นเอง ชายหนุ่มได้ลืมตาตื่นขึ้นมา พร้อมกับร้องคราง ครับ มีอะไรเหรอครับ เขาถามชายชราอย่างสงสัย เออ มันมีเสียงดังแปลกๆจากในป่าน่ะ แล้วพวกสัตว์ก็ตื่นกลัว เธอช่วยมาเป็นเพื่อนฉันหน่อยได้ไหม เราจะสำรวจดูสัตว์ภายในฟาร์ม และสำรวจบริเวณรอบๆสักหน่อย เพื่อความปลอดภัย ได้ข่าวว่าช่วงนี้มีหมาป่าออกอาละวาดด้วย ฉันกลัวว่าพวกมันอาจจะเข้ามาทำร้ายสัตว์เหล่านี้ ชายชรากล่าวด้วยใบหน้าจริงจัง ชายหนุ่มค่อยๆยันกายลุกขึ้นยืน สายตาของเขาค่อยๆโฟกัสภาพรอบๆตัว และสังเกตได้ว่า บัดนี้ชายชรากำลังถือปืนไรเฟิลอยู่ มันคือปืนไรเฟิลระบบลูกเลื่อน และใช้กระสุนจุดสองสองรุ่นเก่า แต่ก็คิดว่าการปฏิบัติงานของมันคงยังซื่อสัตย์ต่อเจ้าของอยู่ เพราะมิฉะนั้นชายชราก็คงไม่ถือมันออกมาด้วย ครับ ได้ครับ ชายหนุ่มตอบรับ อ้อ แม่หนูเมรอน ฉันขอให้เธอเข้าไปอยู่กับยายหน่อยได้ไหม อยู่เป็นเพื่อนยายระหว่างเราสองคนออกไปข้างนอก ชายชรากล่าวพร้อมหันหน้ามาทางเด็กหญิง เอ่อ ไม่มีปัญหาค่ะคุณตา คุณตาต้องระวังตัวนะคะ เด็กหญิงกล่าวตอบรับ ขอบใจมากจ้ะ เมื่อหลังจากที่เด็กหญิงเข้าบ้านไปสมทบกับคุณยาย ชายหนุ่มและชายแก่ก็ได้เริ่มเดินออกลาดตระเวนภายในฟาร์ม โดยที่ชายหนุ่มหยิบพลั่วจากในโรงนามาถือไว้เป็นอาวุธ